น่าจุ๊บไหมครับ <laughs> สวัสดีครับ ผมชื่อกันกันวัฒน์ กาญจนาภรณ์ครับ วันนี้ผมก็ได้มาสักปากกับอาจารย์ตี้นะครับ ที่ crystalcrown ครับ ความรู้สึกตอนสักก็รู้สึกเหมือนแบบคันๆอะไรอย่างเงี้ยครับแบบไม่เจ็บครับ แล้วก็อาจารย์เขามือเบามาก รู้สึกว่าแบบเขาใส่ใจในการที่สักมากครับ ก็คอยดูคอยเช็คให้อย่างเรียบร้อยครับ หลังจากสักแล้วก็นี่ครับ ปากดูสุขภาพดี ปากสีชมพู น่าจุ๊บไหมครับ <laughs> ถ้าใครอยากสักปากก็มาที่ crystalcrown นะครับ ปากผมธรรมชาติมากจะได้หล่อเหมือนผม <laughs>